สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Killer in Purple อีกเช่นเคยผมนะ ตอนนี้เราก็อัปเกรดอะไรมาเยอะมากชีวิตเราจะสบายแล้ว ผมเหลือแค่ Spring Bonnie ก็จะซื้อได้ครบแผงแรกของตัวละครอัปเกรดครับผมนะ วันนี้เป้าหมายหลักก็คือเคลียร์อันนี้ให้หมดแล้วผมนะ แล้วก็จาก part ที่แล้วก็มีคนบอกมาบอกพี่ทำไมไม่คุยเด็กให้ครบแล้วค่อยเข้าห้องทีเดียวแล้วก็ค่อยฆ่าเป็นกลุ่มใช่ไหมสาเหตุที่ผมไม่คุยกับเด็กให้ครบทุกคนไปเลยแล้วค่อยไปฆ่าทีเดียว เพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมคุยทีละคนแล้วพลาด ผมยังวิ่งไปดักฆ่ามันได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าผมคุยครบหมดเลย ตัวไหนที่มันไม่เอาผมมันก็ต้องหนีไปเลยนะ ผมไม่สามารถตามไปฆ่าได้ เพราะว่าเด็กแม่งตามผมเพียบ เข้าใจยังเออ step ผมเลยค่อยๆชวนทีละคนทีละคน ถ้าชวนแล้วมันวิ่งก็วิ่งไปฆ่าเรายังได้คะแนนเพิ่ม คือถ้าเกิดว่าจะชวนให้หมดในทีเดียว ถ้าเกิดเด็กคนไหนปฏิเสธแล้วต้องปล่อยแม่งไปเลยไง แต่ถ้าเกิดผมชวนทีละคนผมยังไปดักฆ่าได้อะไรประมาณนั้นกับผมนะ ดังนั้นผมเลยอยากจะค่อยๆชวนทีละคนมากกว่าได้มีทางเลือกในการตามไปฆ่า แต่มันก็ช้าอยู่มันก็ใช่ ถ้าเกิดว่าชวนทีเดียวมันก็เร็วกว่าจริง แต่ว่ามันตามเก็บศพไม่ได้ แต่เอาจริงๆตามเก็บงานมันก็ได้แค่หนึ่งแต้มอะเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราฆ่าตรงดักประตูทางเข้าเราก็ได้แค่หนึ่งคะแนนมันก็ไม่ค่อยจะ เยอะขนาดนั้นถึงกับต้องมาเสียดายเพื่อเสี่ยงโดนตำรวจเนาะ ดังนั้นผมจะลองใช้ step ที่ท่านว่ามาแล้วกัน ผมจะชวนเด็กทีเดียวแล้วค่อยไปฆ่าในห้องเก็บของทีเดียว มันคงจะทำให้เร็วขึ้น อาจจะได้แต้มน้อยลงแต่แต่ละรอบ แต่ว่ามันก็น่าจะเร็วขึ้นจริงๆ ผมจะทำอย่างนั้นก็ได้ มา ตอนนี้ผมซื้อถึง Springtrap ครับผมนะ ซึ่งมันควรจะชวนได้ง่าย แต่มันก็ไม่ง่าย มันก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนเดิม <laughs> ลองดู แล้วถ้าเกิดว่าผมใช้ step นั้น ผมสามารถอัปเกรดเด็กเพิ่มเพื่อที่ว่าจะได้ชวนทีเดียวได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ผมนะ มาลองดูก่อนว่าจะได้สักเท่าไหร่เนี่ย มันถึงกับปฏิเสธไล่ถุย ก็ต้องปล่อยเลยถ้างั้นเออเนี่ย โอ้โห
I am your friend.
โอ้โหโอ้ what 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 ปฏิเสธหมดเลยเมื่อ
You do you want to be my friend?
กี้เออ Springtrap
I know where your friends are. Follow me. Don't you trust me?
เฮ้ย มันไม่ค่อยมีนะที่แบบว่า
I'll bring you to Freddy.
ปฏิเสธทั้งร้านแบบนี้ เอ
I prepared a cake just
อ นี่ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งครับผมนะ ในการที่ผมไม่ค่อยอยากจะชวนทั้งหมด เพราะว่าแม่งปฏิเสธหมดทั้งร้านนี่กูทำไงอยู่เนี่ย กูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย <laughs> แต่รอบนี้มันเฮ่จริงครับผมนะ ผมว่าเกมไม่ต้องบั๊กอย่างหนึ่งอะ Springtrap มันตัวขั้นสูงนะเว้ย <laughs> สูงสุดแล้วที่ผมมีตอนนี้ แต่เด็กแม่งไม่เชื่อเลยนี่คืออะไรวะ โอ้โห ทั้งร้านได้ยี่สิบกว่าบาท ได้แค่สองคนเมื่อกี้นอกนั้นหนีหมดเลย บ้าแล้ว <laughs> อันนี้คือดวงซวยเกิน ผมไม่นับ ผมไม่นับ <laughs> ลองรอบต่อไป อันนี้คือมันซวยเกินไปผมมาชวนแล้วไม่มาเลยบ้าป่ะ ก็ไปผมได้เลยนี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอลองดูอีกทีขอรอบที่มันดีๆแล้วจะดูว่ามันคุ้มค่าไหมจะซื้อเด็กเพิ่ม หรือว่าจะไปปลดล็อกนี่ก่อนเลยปลดล็อกนี่ก่อนเลยก็ได้มันค่อยมาซื้อเด็กเพิ่มอืม คือแบบเมื่อกี้หนีกันทั้งร้านนะท่านเออแบบนั้นเนี่ยถ้าผมชวนเนี่ยคนผมยังตามไปดักฆ่าที่ประตูได้อะไรอย่างนี้แต่มันก็ได้แค่หนึ่งแต้มอะเนาะมันก็อาจจะไม่ต่างกันมาก ปล่อยไปเลยก็ได้มั้ง โอเคมา
Follow me. I'll bring you the
เนี่ยไปแล้วหนึ่ง อ่ะ
I know where your friends are.
โอเค
Follow me.
Follow me มาดูว่าผมจะได้สูงสุดเท่าไหร่สาม
Trust me, I am your friend.
สี่แล้วโอเค ห้าคนก็ห้าสิบแล้วก็โอเค
I prepared a party just for you.
ห้าคนสวยห้าสิบบาทแล้วผมเนี่ยโอเคผมพาไปห้องนู้นเลยกัน เย่เออ ไอ้นั่นยังไม่มาเหรออ้าวมาจากไหนวะเนี่ย คนที่หกไหมคนที่หกไหม เป๊ะ อ่าโอ
I prepared a cake just for you.
เคคืนนี้ได้ห้าคน มันก็จะสะดวกขึ้นนะอืมมันไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกหลายรอบก็คือทีเดียวจบเลยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอืม แล้วมันก็จะคอมโบปุ๊บจ่อปุ๊บจ่อปุ๊บจ่ออ่าปุ๊บจ่อซีซีกลายเป็นห้าสิบห้าแต้มเย่ เร็วนะเออถ้าได้ระดับเนี้ยก็ยังโอเคนะ เออชวนมาทีเดียวแล้วได้คือละห้าสิบแต้มอะไรอย่างงี้ก็ยังโอเคนะ ผมเล่นสี่รอบผมก็ได้ปลดล็อกสองร้อยแหละ แต่ผมจำได้มันจะมีหุ่นราคาเป็นพันหลังๆดังนั้นการอัปเกรดยังไม่จบสิ้นนะผมเนี่ย เรายังต้องอัปเกรดอย่างอื่นไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างนี้ไปได้ตลอดเกมไม่ใช่ผมเนี่ยเดี๋ยวแม่งต้องมีตัวโคตรแพง เราก็รออัปเดตไปเรื่อย จำนวนเด็กอาจจะเพิ่มถ้าได้รอบละห้าคนแบบนั้นมันน่าเพิ่มอยู่เพิ่มให้ได้รอบละแปดหรือสิบคนอะไรเงี้ย ถ้าถึงระดับนั้นนี่ผมจะรวยมาก แต่เด็กมันเอาแน่เอานอนไม่ได้บางที มันก็มาเยอะ
Follow me.
บางทีก็มาโอ้รอบนี้มาโอ้โอ้โอ้
I'll bring you the best party. I know where your friends are.
ชิปไปแล้วหนึ่งคนโอเคตอนนี้สามคน
Follow me. I prepared a cake just for you.
สี่ คนโอเคโอ เค สี่คนก็โอเคแล้วแหละ <laughs> ห้าหกไหม ห้า
Don't you trust me?
มันจะเข้าไปเองงั้นก็ไม่ต้องคุยแล้วแล้วแล้วเด็กเด็กแม่งช้าว่ะที่หมายแล้ว เดี๋ยวมันจะออกไปก่อนนะเด็กคนนี้เร็ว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 จอ คุยมันโอเคอุ้ยผมไม่กล้าคุยว่าเดี๋ยวมันหนีแต่มันก็มาอยู่ก็โอเค
Do you want to be my friend?
เด็กแม่งเดินช้าเฮ้ยเดินช้าใช่ไหมมันยัดหุ่นเลยนี่อืมอืมเดินช้าทำไมอืมยัดมันยัดไม่เอาเฮ้ย เอาอืมยัดดิเอออืมอืมยัด ทำอะไรอืมยัดเรียบร้อยคืนนี้ก็อีกห้าสิบแต้มอืมใช้ได้โอ้เอ้ายังเหลืออีกเหรอ โอ้ได้อีกคนเว้ย <laughs> คืนนี้ได้หกสิบเลยครับผมนะเออแป๊บๆก็จะได้สองร้อยแหละไวแล้วผมนะช่วงนี้หลังๆ ยังจำความลำบากตอนที่แรกๆได้ว่าโหกว่าแต้มจะได้สักแต้มนี่มันยากลำบากตอนนี้เลย <laughs> คนละสิบแต้มเบส สวยงามมาก เพิ่มไหมเพิ่มเด็กไหม <laughs> ได้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่เลยถ้าเพิ่มเด็กแล้วแบบว่าได้คืนละสิบนี่มันจะดีขนาดไหนรอบนี้คือได้หกเลยเนี่ย เออปกติมันก็ต้องประมาณห้าหรือหกนี่แหละไม่ใช่ว่ารอบแรกแม่งเด็กหนีทั้งร้านนี่มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะเกิดอู้ได้แล้วครบแล้วนี่ผมกดเลยดีกว่าถ้างั้น กด Spring Bonnie ครับผมนะเรียบร้อยผมปลดล็อกหมดแล้วเลเวลสองได้ยัง ก็ยังไม่ได้เหรอ เออผมยังเลเวลสองไม่ได้ท่าน แปลว่าผมต้องอัปเกรดให้หมดเลยดิถ้างั้นเออผมนึกว่าผมแค่ซื้อหุ่นหมดก็ได้แล้วไม่ได้นะผมว่าผมจะต้องอัปเกรดพวกนี้ให้ครบด้วยเช่นกัน มันบังคับให้อัปเกรดก็โอเค <laughs> พอได้อยากได้ตังค์เยอะในตอนหลังๆก็ต้องอัปเกรดเยอะๆแบบนั้นแหละมาแล้วมาลองตัวสุดท้ายผมนะ Spring Bonnie รู้สึกว่าจะมีพลังพิเศษนะผมขอไปดูกัน เออมันเป็นหนึ่งในตัวที่มีพลังพิเศษอยู่นานๆจะได้ตัวพลังพิเศษที Spring Bonnie นี่ไง Spring Bonnie สามารถเล่นกีตาร์เพื่อทำให้เด็กคนหนึ่งเชื่อใจเขาแบบ auto คือเชื่อใจได้แน่หนึ่งคน อืม แล้วก็มี trust level ห้าผมนะอืมจะเป็นเลเวลสิบห้าซึ่งสูงสุดนะตอนนี้ที่ผมซื้อได้ Spring Bonnie โอเค ได้ตัวมีความสามารถทำให้เด็กเชื่อใจแล้วผมนะอันนี้ผมว่าสำคัญ confirm ได้แน่หนึ่งคนที่ใช้ได้ Spring Bonnie โอเคโอเคเราเริ่มแล้วผมนะเราใกล้จะถึง phase แล้วผมเอาให้อัปเกรดให้หมดใน part นี้ก็น่าจะพอไหวมั้ง คือเงินมันเริ่มได้เยอะแล้วท่านมันเลยค่อนข้างจะเร็วขึ้น เรื่อยๆเอ
I prepared a cake just for you.
อ จะว่าไปดูข้างล่างเอตัวอย่างเหลือง <laughs> เหลืองอ๋อยเหลืองเป็นคลี่เลยมันไส้
Don't you trust me?
เห็นไหมเริ่มง่ายขึ้นนี่คือตัวที่ค่า ทัดเยอะสูงสุดกูพูดปุ๊บแม่งหนีเลยเฟน
Follow me. I'll bring you to Freddy. You want to be my friend?
<laughs> God damn it
I prepared a party just for you.
อามาโอเค เอาปัดจับปัดจับเอ้ยเด็กอย่าบังกูเอาไม่ได้ดอเด็กเด็กอย่าบังชิบหายเด็กบังติดบักดอออกไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เด็ก เด็กดอกติดบักครับผมนะพังพังแล้ว คือผู้ปกครองมันก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยไงถ้าเกิดมีแค่เด็กยังพอเดินไปได้แต่ผู้ปกครองมันมายืนติดตรงนี้ผมไปไหนไม่ได้แล้วติดบั๊ก ฮ่ามึงเอ้ยโอเคมีจิ้มแม่งอื้อเฟนนี่ <laughs> เว ผู้ปกครองมึงเดินไอ้พวกผู้หญิงเมื่อกี้มึงเดินมาทำให้มันติดแงกถ้าไม่มีผู้หญิงเมื่อกี้นี่ผมเดินออกไปได้แล้ว ไอ้เว เปิดมาก็ติดบั๊กเลยผมนะอีกอย่างนึงที่ต้องระวังกับการชวนคนมาเยอะในครั้งเดียวคืออย่าเดินไปในช่องแคบเดี๋ยวมันจะติดแงกเหมือนผมนี่แหละ <laughs> อย่าเข้าไปตามซอกโต๊ะน่าจะดีไม่งั้นติดแงกซวยเลยเมื่อกี้เมื่อกี้อุตส่าห์ ได้เยอะเลยนะประเด็น
You want to be my friend? Don't you trust me?
หนึ่ง สองโอเคเห็นไหมมันง่ายขึ้นจริงๆแหละเพราะว่าค่าทรัสมันสูงสุดแล้วตอนนี้
Come. I prepared a party just for you.
นั่นไง พูดปุ๊บก็ไปปั๊บทำไมกูชอบพูดแล้วมันชอบไปวะไม่พูดดีกว่าทีหลัง
Follow me. I'll bring you to I prepared a cake just for I am your friend.
<laughs> โอ เคโอเค ตอนนี้ได้เท่าไหร่คน ผมมีความสามารถนะเดี๋ยวใช้ความสามารถกับเด็กคนนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่งหนี ใช้ความสามารถนี้เลยเพื่อออโต้ได้ อืม ชี้ไปที่เด็กใช่ไหมแล้วค่อยกดปั๊บ อ้าว หืม อ๋อ มันได้แค่คนเดียวป่ะ มันคือมันได้กับเด็กที่อยู่ระยะใกล้สุด แต่ถ้าเกิดเรามีหลายคนแล้วมันก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้มั้ง
I know where your friends are.
เอ
Follow me.
อ เมื่อกี้มันน่าจะสุ่มโดนเด็กที่อยู่ใกล้เราที่สุด แล้วมันดันไปโดนหนึ่งในตัวที่ผมชวนมาแล้วแน่เลย ถ้างั้นก่อนใช้ความสามารถนี้ผมต้องเคลียร์เด็กรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยออกไปใช้ อืม โอเค มา แปะ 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 รอบนี้น่าจะยังอัปเกรด มันน่าจะอัปเกรดความเร็วได้ แต่ผมรออัปเกรดเด็กทีเดียวเลยกัน เล่นอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหมความสามารถเพลย์กีตาร์ ถ้างั้นผมต้องคุยเด็กพอความสามารถมาก็เอาเข้าห้องไปรอบหนึ่งก่อนใช้ความสามารถ อืม ผมต้องมีเด็กอยู่ข้างๆตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์ว่าจะเป็นตัวที่เราต้องการ เพราะเมื่อกี้ไม่รู้สุ่มโดนตัวไหน ต้องมาทดสอบความสามารถของ Spring Bonnie ดูผมเนี่ย วัดเด้ ชวน
I am your friend.
ชวน
Don't you trust me? You want to be my friend?
ชวน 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 โอ เคชวน
Come, little
เอ้ย ผู้ปกครองมึงอย่ามานั่นไง
prepared a party
เดี๋ยวมันก็ทำกูติดอีกนะ
for you.
อืม God damn it จะเดินเข้ามาในซอกทำไมผู้ปกครอง โอ เค
Follow me. I'll bring you to Freddy.
ห้าคน อีกสักคนไหม ห้าคนก่อนก็ได้ เข้ามาก่อนไหม skill ก็จะได้แล้วเอามาห้าคนกัน ปึ๊บ โอเค bye เออ รู้สึกว่าถ้าอัปเกรดชุดอีกรอบนี้ผมจะได้ตัวละยี่สิบแล้ว มันจะสบายโคตร แต่อย่าลืมว่ามีหุ่นพวกราคาเป็นพัน ดังนั้น หลังๆก็ยังลำบากได้อยู่ โอเค ผมจะไปเล่นเล่นเพลงใกล้ๆเด็กได้เลยผมนะ เย้ เวลาเล่นเพลงเราจะยืนนิ่งอยู่สักแป๊บหนึ่ง เออ แล้วค่อยเดินต่อ งั้นผมชวนเด็กนั่นเลยกัน เอาไอ้เด็กคนนึงไปไหน มานี่ ปั๊บ
I know where your friends are.
โอ้ โห รอบ นี้ได้เยอะเว้ย
Follow me.
โอ้ย เจ็ดคนป่ะ เจ็ดแปดคนเน่ะ เคล โอเค มา งั้นรอบต่อไปก็อัปเกรดเด็กเลย เป็ด เย่บอย หลังๆชีวิตเราจะสบายขึ้นเรื่อยๆผมนะ ทั้งได้ตังค์เยอะขึ้น แล้วก็หุ่นมีความสามารถมากขึ้น ตำรวจจะไม่ได้โผล่ต่อไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ติดบั๊กไปเมื่อกี้ <laughs> ต้องเรียกตำรวจมาช่วยจับ เอาออกจากบั๊กแม่ง <laughs> หลังๆนี่ตำรวจจะไม่ได้ออกแน่นอนนะ หุ่นแม่งโกงกันเรื่อยๆ มา ผมจะอัปเกรด amount เด็กเพิ่ม เด็กหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ movement speed ผมเล่นอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง ใช่ไหม ผมอัปเกรดหมดแล้วถึงจะปลดล็อกเวลสองได้ ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะ <laughs> Shit พูดตามตรงผมก็ไม่รู้นะว่าผมต้องทำยังไง ผมคิดไปเองแหละว่ามันต้องซื้อให้ครบถึงจะปลดล็อก แต่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นป่ะ <laughs> อย่าบอกนะต้องทำอีเวนต์พิเศษอะไรที่ผมไม่รู้ ไม่มั้ง
I prepared a cake just for
<laughs> ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ไปดูมาว่าเออปลดล็อกเวลสองยังไงแต่คิดว่ามันก็ต้องซื้อให้ครบป่ะ โอ้โหโอ้โหได้เรื่อยอ๋อไปหนึ่งคนโอเคก็ว่าอยู่ได้เยอะไป เฮ้ยเนี่ยจำนวนเด็กเพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหม เยอะมากเลยเนี่ยจะว่าไปโห มีเด็กอยู่นี่ไหม เอาเด็กมารอบนึงก่อนแล้วกัน เออเออเออมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งเอ่อยู เออ ไม่โดนมัน เนี่ยเวลามีเด็กหลายคนอยู่แล้วมันไม่ค่อยเอา อืมเข้ามาอีกคนไหม เด็กมันเยอะแล้วมันเดินลำบากกว่าแม่งโอเค เรียบร้อยอ่ะไปอย่ากันนั้นเลยนะ พวกเด็กยูทูบเบอร์ทั้งหลายบาย เนี่ยได้ตังก็หกสิบและรอบนี้เออเด็กมันเยอะแล้วมันดีว่ะพอชวนทีเดียวแล้วมันสะใจดีเหมือนกันนะ <laughs> โอเคผมจะใช้ skill กับตัวหนึ่งก่อน โป๊ะโอเค confirm มาผมนะ skill confirm ได้ฟรีตัวหนึ่ง มันก็โอเคแหละอย่างน้อยมันก็ได้สิบบาทแน่ๆ <laughs> มันก็ดีกว่าตัวแรกที่ได้แค่หนึ่งหรือสองบาท ถ้าเกิดเราชวนเด็กได้แน่แล้วก็ได้สิบบาทได้แน่ประหยัดหุ่น Golden Freddy หมดยังเด็กเด็กรอบนี้เยอะมาก ไม่รู้หมดหรือยังนี่ไง รอบนี้ได้เป็นสิบตัวป่ะถ้าถึงสิบตัวก็คุ้มโคตรแล้วอะ <laughs> คือละสิบตัว โอเคเด็กเด็กอย่าเพิ่งเข้ามาก่อนเดี๋ยวมิดอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่ากันกูจะออกโอเค อีกสามตัวสุดท้าย รวยอ่ะเคล ทำรอบคืนละร้อย point ยังได้เลยเนี่ย ตอนนี้ผมสุดยอดเป็นเทพเจ้าของเวลหนึ่งแล้วผมเนี่ยต้องไปสู่เวลสอง เอ้า โอ้หมดเวลาไม่ทันเออว่ะ ถ้างั้นผมรู้ประโยชน์ของการวิ่งเร็วแล้วจะทำให้เราสามารถฆ่าเด็กแล้วเข้ามาในห้องนี้เร็วขึ้นเนาะฆ่าไม่ทันรอบนี้เด็กเยอะเกิน <laughs> โอเคเพิ่มความเร็วป๊อปนี่ไงเลเวลสองราคาพัน point โอ้ยแพงเกิน มันไม่แพงหรอกเอาจริงเลยแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้แล้วพัน point <laughs> ตอนนี้คือผมได้เยอะมากนี่ไงปลดล็อกเวลสองแล้วก็ได้ kitchen door kitchen door นี่ kitchen door นี่เราอาจจะไปฆ่าเด็กในห้องครัวได้อะไรแบบนี้ป่ะเพิ่มห้องที่เราสามารถเก็บได้ kitchen door เออพอมาลองคิดดูอาจเป็นอาจจะเป็นอีกห้องนึงที่เราสามารถเอาเด็กไปเก็บแล้วฆ่าได้ น่าสนใจผมนะสถานที่ใหม่แต่ว่าเราไว้มาทำใน part ต่อไปแล้วกันนะผมนะสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครดูผมใน part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไป goodbye and good night.